เพราะฉะนั้นก็เลยคือคดีเนี่ยตำรวจเขาดำเนินคดี
สวัสดีค่ะทุกคน
เนี่ยก็ต้อง
วันนี้นะคะจะมา
คุกทหาร
ให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่น Roblox กันเนาะ
เองเราโทรศัพท์ไป
อ่ะ
สองคน
อันนี้เราเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ไปแล้ว เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น map Brookhaven กันค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวน้องขอหาก่อน
ทหารเกณฑ์จะบอกว่าพูดถึงทหารก็ใส่ซะเยอะ
อ่านี่นะคะ
เนี่ยมันเป็นส่วนน้อย
เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ map Brookhaven
ชัยอ่ะคุณผู้ชมดูดิฮะ
อ่ากดเข้าไปได้แล้วนะคะ
เนี้ยจนล่างเด็กสองคน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเราอัปเก็บก่อน
ที่
อันนี้น้องอ่ะเพิ่งเล่นไป เดือนนึงแล้วแหละ
เขา
เดี๋ยวน้องจะตั้งชื่อกันนะ อ่า ชื่ออะไรดีอ่ะทุกคน
ที่เป็นชาวบ้านถ่ายดีกว่าไอ้ตัวที่เห็นไฟถอยหลังอ่ะ
ชื่ออะไรดีอ่ะ
แดงแล้วก็ดำเปิดตัวนั้นขึ้นมาหน่อยดิ
ชื่อนี้ดีกว่าไหมทุกคน
ครอบครัวของคนเจ็บบอกไม่ตั้งใจฆ่าปรากฏแฟนน้องแบงค์แบบนี้ไม่มีเจตนาไม่มีเจตนาจะทำให้ตาย
ชื่อนี้ดีกว่า กี้
แต่เขาขับเพื่อให้มอเตอร์ไซค์หลุดจากรถเขา
อ่า ไปค่ะ
บอกไม่ได้เจตนาจะให้มอเตอร์ไซค์หลุดจากล้อ
เดี๋ยวเราจะไปหาบ้านกันนะ
แฟนเข้าใจนะ
อันนี้เราถึงบ้านเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเป็นบ้านอันนี้ก็แล้วกันนะทุกคน อันนี้เราก็พูดไม่ค่อยเก่งนะ
เขาบอกว่าเอาจริง
อืม ไม่เอาดีกว่า
แต่ว่าเจตนาการถอยรถ
เอาบ้านไหนดีอะทุกคน
เราก็ถามบอกถามแฟนเธอหรือยังเรื่องชักนมอ่ะเขาก็บอก
เดี๋ยวเขาขอหาก่อนนะ
แบงค์ไม่ได้จับเพื่อนก็คือพีที่ไปตอนนี้เราถูกจับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาบอกว่ายังไม่ได้คุยกับแฟนเลย
อืม
มีแต่อัยการที่ได้คุย
เดี๋ยว
หลังจาก
เอาอันนี้ก็แล้วกันนะ
จ่ายเงินในเมื่อยังไงก็ติดคุกเขาปฏิเสธว่าน้องแบงค์ไม่ได้พูดแบบนี้ แม่ของคนตายเนี่ยกับพวกเรายังคุยกันดี
นี่ใครอยากเล่นกับเราก็
ตายเนี่ยไม่คุย
เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะ
พวกเราไม่มีหรอกเลยเป็นหน้าที่ของตำรวจ ตอนนี้ครอบครัวของแบงค์ซึ่งเป็นทหารเกณฑ์และอยู่ในคุกทหารก็ยอมรับ
นี่เป็นไง
ความผิด
มามามา
ให้เกิดเรื่องนี้แต่ถ้าเรียกสองล้านไม่มีแล้วก่อน
เฮ้ย เพื่อนเขาแบบ
หรือล้านแปดก็ไม่มีอีก
ทำไมเพื่อนเขาว้าป่ะเมื่อกี้
ไหนฟังเสียง
เดี๋ยวเราไป
แฟนแฟนหน่อย
เอาเดี๋ยวเราต้อง reset ตัวเองก่อนนะ
หนูถูกทำร้ายในร้านเหรอ
อ่ะเขา reset ตัวเองแล้ว
เราก็
แล้วเดี๋ยวทุกคนดูนะ
ก็คือการที่หนูออกไปข้างนอกว่า เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็
นี่เอานี้ดีกว่าทุกคน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย อุ๊ย มีคนแต่งเป็นเวนดี้ด้วยทุกคนเห็นปะ เนี่ย ส่วนเขาอะ แต่งเป็นเจ้าหญิงสีฟ้าซินเดอเรลล่าเนาะ ใครมันหัวเราะดังจังอะ นี่ทุกคนเขาชอบมาเล่นอย่างนี้มากเลย นี่ทุกคนเคยรู้ยังอะ ทำไมมัน เนี่ยทุกคนพอเรา reset ตัวเองแล้วมันจะลอยอ่ะ เนี่ยทุกคนดูนะ เดี๋ยวเขาจะเดินไปตรงนี้ นี่เขาจะเดินไปตรงนี้ใช่ปะ ว่ายน้ำลงไป เนี่ย มันก็จะมีเนินนะทุกคน ก็จะขึ้นไปอ่ะ แล้วหัวเราอ่ะจะโผล่ขึ้นมาตอนแรกแล้วมันก็จะชนอ่ะ จนหัวเราจะแตก นี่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  เดี๋ยวเขาวาร์ปไปที่บ้านตัวเองก็แล้วกันนะ เฮ้ยเพื่อนเขาไม่ปิดบ้านเราแอบขโมยกันไหม เดี๋ยวคราวหน้าเขานะ จะพาทุกคนไประเบิดบ้านคนกันนะคะ เฮ้ยทำไม ทุกคนเดี๋ยวเขาดูบ้านก่อนนะ ว่าบ้านมันมีอะไรบ้าง มีให้เรารับสมัครปะ ไม่มีอะไรให้สมัครเลยอะทุกคน
ทางภรรยาเดินเข้าไปบอกลาสามีเป็นครั้งสุดท้าย เราก็ได้สอบถามทางครอบครัวเนี่ยนะครับ บอกว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนที่เห็นรถมาจอด
นี่ทุกคนนี่ทุกคน ว้าว เนี่ยทำไมเขาเต้นอยู่เนี่ย เขาชื่ออะไรอะเขาชื่อต้น ต้นสดเกิน เฮ้ย คนนี้มันคุ้นๆอ่ะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่คนดังทุกคน นี่ไม่ใช่คนดังอ่ะ เฮ้ย คนเนี้ยคล้ายๆคนดังอ่ะทุกคนเคยเห็นหน้าปะ คนเนี้ย ฮะ เคยเห็นหน้าปะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยเขาชื่อนี้เลยแก นี่ เดี๋ยวเขาจะพาเนี่ย ไปเอ่อ ไป ไปร้านสรรพสินค้ากันนะคะ
อันนี้แล้วแต่ละกันจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะคุณกระติกเนี่ยแกตาย
เดี๋ยวเขาไปหยิบไอติมฟรี ทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาระเบิดกันนะ
ภรรยาบอกกับเราบอกว่าอันนี้ความเชื่อ
นี่หยิบระเบิดมาก่อน วางไว้ ทุกคนเราก็ต้องรีบหยิบนะ ไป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  อันนี้ไปไปไป
มันจะเห็นชัดเลยนะ ว่าจุดที่รถจอดอยู่เนี่ยตรงนี้เป็นป่าอ้อยทั้งหมด โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คนเดี๋ยวทุกคนนะ เดี๋ยวเขาจะวาร์ปไปที่บ้านเขาก่อน นี่
ภรรยาบอกกับเราว่าหลังจากเรื่องนี้เสร็จก็เลยออกตามหายอมรับนะครับว่าแยกกันอยู่แต่ไม่ได้ทะเลาะ ภรรยายังบอกกับเราด้วยว่าถึงแม้จะแยกกันอยู่ก่อนหน้านี้ยังแวะเวียนไปหากันที่บ้านเวลาเจอกันก็ไม่นึกว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้มีเสียงของภรรยานะฮะที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
เนี่ยทุกคน เขาว่าเดี๋ยวแบบ ทุกคนคะแบบ ไปเนี่ย เขาโชว์ระเบิดไว้ก่อน
เหมือนกันเมื่อที่ตอนเช้าวันนี้ครับสภ.เมืองลพบุรีพบว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับจอดรถทิ้งเอาไว้ตรงบริเวณหมู่สองตำบลกกโกตรงข้ามกับวัดดงน้อยทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบรถคันนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยและเมื่อเปิดรถเข้าไปคุณผู้ชมครับไปเจอ ทางด้านของ กรคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าเธอเองเสียชีวิต
อืมเขาอยู่
ทราบคาดการณ์ว่าคุณกรัชกรเธอตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปด
โหหล่นตรงน้ำพอดีเลยทุกคน
สลดใจก็เพราะว่าตอนไปเจอคุณกรั
เฮ้ยมาดูใส่เขาคุยอะไรกัน Idol Sash อันยก อันยอง
ให้ฟังว่าคุณกรัยกรเนี่ย
อันยองฮาเซโย
และเป็นไปได้ไหม มันมีภาพในอดีตเปิดภาพอดีต เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ สามสิบมีนา แฟนของคุณกรัญญาพรใช่ไหมไปประสบอุบัติเหตุ ข้ามไปดูภาพอดีตสามสิบมีนาหน่อยครับ นี่ฮะขวามือคือภาพอดีตที่แฟนของคุณกรัญญากรเสียชีวิต
เดี๋ยวเราขึ้นรถมากับเขาด้วยนะ
สามสิบมีนาเขาก็เลยคาดการณ์ว่า แล้วก็มาจบชีวิตลงตรงจุดนี้ เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมสองชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านโกศลนะครับลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูหน่อยครับ
เราขโมยรถฮ่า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  ว้ายว้าย ไปดีกว่าเราเราไม่เกี่ยวเลยฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  มาดิค่ะ ก็มาดิค่ะ เฮ้ยปกติมันจะไม่มีอันนี้ไม่ใช่หรอ ทำไมมีอ่ะ ถังขยะเนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกนะทุกคน มาร้านเกมร้านประจำเลยดีกว่า ทุกคนเคยรู้ยัง ว่าแบบ เราเอาแบบมอไซค์มาใช่ปะ เนี่ยมอไซค์มา
นี่ฮะแฟนเขาประสบเหตุขับรถชนเสาไฟฟ้า
เฮ้ยไม่ใช่ทุกคน
เป็นคนขับแล้วก็แฟนเนี่ยใส่เสื้อสีแดงนะคะนั่งอยู่ข้างแล้วอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้แฟนเสียชีวิตทำให้เขาเหมือนกับว่าติดใจตลอดมาว่าเขาเป็นคนความรับผิดชอบแฟนเขาเนี่ยตายหรือเปล่า เขาก็เลยเหมือนเครียดและฟุ้งซ่าน
เฮ้ย เราขึ้นไปสอนเพื่อนเขากันมา เฮ้ยนั่งด้วยดิเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนนอนลงอันเนี้ย เฮ้ยแล้วแบบ
สองคนนี้ค่ะก็คือคุณกัลยากรกับผู้ตายเนี่ยก็คือแฟน
ไปทุกคนเราเป็นสายเบล
คุณ ผู้ตายไปแล้วเนี่ยจะมาเช่าห้องพักประจำอยู่ที่นี่ก็คือห้องหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งทางด้านคุณกัลยากรจะมาหาแฟนสาวเนี่ยประมาณเดือนละครั้งเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าก่อนที่จะเสียชีวิตแล้วมาพบศพวันนี้เนี่ยทางด้านคุณกัลยากรมาเปิดห้องพักหมายเลขนี้คนเดียว แล้วเหมือนมารับ เสียชีวิตซึ่งคุณผู้ชมคะก็บอกว่าเสื้อโปโลที่คุณกัลยากรใส่แล้วพบศพเนี่ยเป็นตัวเดียวกับ
สายเบนจมา
ที่ แล้วทำให้แฟนสาวตายเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมด้วยใช่ค่ะแสดงว่าจะขอเพลภาพกลับไปที่เกิดเหตุตัวเดียวกันที่วันนี้ใส่เหมือนกับตัวเดียวกันที่แฟนเขาตายใช่ค่ะ แสดงว่าเจ้าตัวเขาก็คงตัดสินใจแบบนี้แล้วคนดูแลอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่บอกว่าแฟนของคุณกัลยากรเองเนี่ยเวลามาอยู่หอพักเนี่ยเขาน่ารักมาก ไม่เคยเห็นผู้หญิงทะเลาะกันเลย เขาคงจะเสียใจมากกับเหตุการณ์สามสิบมีนา ประมาณสองเดือนหรือเดือน
นี่เราชื่อเบนจาม่า กี้เบนจาม่า แล้วทำไมมีแต่คนปล้นอ่ะ มีแต่คนปล้นนะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนนะคะ ถ้าเราขี่รถไปเลยอ่ะ ทุกคนเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ไปกันดีกว่า ไปบ้านเราดีกว่าทุกคน นี่เอาบ้านนี้ดีกว่าทุกคนเราลบบ้านทิ้งไปแล้วนะคะ ก็เราเป็นคนรวยซื้อบ้านตั้งล้านห้าเนี่ย ทุกคนเราจะบอกก่อนเลยนะว่าเราไม่ใช่สายเติมบอกเลย คลิปนี้มีสนุก ทุกคนหรือว่าเราจะเปิดร้านเดินแบบนี้ เดินแบบดีไหม มาเดินแบบ เฮ้ยขออภัยด้วยค่ะ มีหลายเข้า ไม่ได้พูดสอนเติม นี่ก็คือร้านเดินแบบนะคะ ใครอยากเข้ามาก็เข้ามาเลยนะ
แล้วก็กระเป๋าเป้ เอาไว้
เขาเปิดร้านเดินแบบนะคะ
แล้วก็ปืนลูกกด
กี้เปิดร้านเดินแบบนะ
บอกเดี๋ยวเราดูจากปืน
บอกเลยว่ากี้เล่นไม่ค่อยเก่งนะ
เบื้องต้นเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทางเจ้าที่ไป
กี้เล่นไม่ค่อยเก่งเด้อ
ตรวจสอบเห็นบอกว่าเจ้าตัวน่าจะตายมาแล้วสองสามวันใช่ไหมแฟนสาวของคนตายเล่าให้ฟังว่าวันที่สี่พฤษภาคนตายเองเนี่ยคุณผู้ชมครับเดินออกไปหาของป่ากับ ซึ่งชื่อว่านายชนะแล้วแยกกันหาของป่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นบอกว่าขาดการติดต่อไปเลย มาเจอว่าคนตายเสียชีวิตแล้ว แล้วนายชนะ
ก็ยังตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ แต่ทางด้านพ่อเลี้ยงของคนตายคุณแป๊ะค่ะบอกว่าเหมือนกับว่าพอมาเยี่ยมลูกชายเนี่ยก็ไม่เจอลูกชาย ก็ตอนแรกคิดว่าเออลูกชายเข้าหาของป่าไปหาสัตว์ไปยิงสัตว์หรือเปล่า แต่ว่าพอมาเจอศพถามว่าเอะใจไหมเขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุคืออะไรแต่อย่างนี้นะคะ ลูกชายเนี่ยเป็นคนไม่แข็งแรงเพราะว่าเคยติดคุกมาก่อนเหมือนจะเป็นโรคปอดอะไรสักอย่าง แล้วก็พอไปดูที่ตัวเนี่ยไม่มีบาดแผลอะไรเหมือนกับว่าลูกชายไหลตายไปเลยหรือเปล่า เพราะดูจากท่านอนคือไม่ได้ดิ้นเขาก็เลยคิดว่าคงจะไหลตาย
ที่ไปหา
บ้านนี้เป็นเป็นบ้านของคนที่เสียใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นเป็นคนเจ้าของบ้าน
อ๋อเราเป็นเจ้าของบ้านแล้วคุณเสียกับเราเป็นอะไรกัน
ผมเป็นพ่อเลี้ยง
อ๋อเป็นพ่อเลี้ยงเขา
ครับ
อืม ทราบตอนไหนครับ
มาตั้งเมื่อวานครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานตอนเริ่มทำงานที่ไปหากันนั่นแหละ
ครับ พอไปหากันเขาหายไปใช่ไหม
ครับพอดีผมไปดู ดูแลห้องแถวอะไรทำงานอะไรเนี่ย แต่ทีน้ำก็ทำไม่ขึ้น มาทำงานผมช่วงที่ห้องแถวนะ ผมก็มาเที่ยวมาทำงาน
ครับ
ตอนนั้น
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องรอติดตามว่ามีพี่ชายด้วยที่เข้าป่าไปด้วยกันจบเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมครับกลับมาเรื่องสี่สิบล้านที่เมื่อวานนี้ทางช่องแปดเราติดตามคดีนี้อย่างที่บอกก็คือบ้านหลังนี้คือตัวฝั่งเจ้าของเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาย้ายไปทำงานที่อื่นนานๆจะกลับมาสักครั้งหนึ่งแล้วในตู้ของเขาเนี่ยมีแหวนเพชรมีอะไรนะพวกสร้อยคอทองคำไหนเราขึ้นข้อมูลพวกแหวนพวกแหวนเพชรแต่นะฮะทรัพย์สินของเขาทั้งหมดที่ถูกขโมยไปเนี่ยคุณผู้ชมครับสี่สิบล้านโดยท่านนี้ก็คือคุณวิรันพัฒน์เนี่ยนะฮะซึ่งเธอเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมันจะมีภาพนิ่งทรัพย์สมบัติต่างๆที่เขาถ่ายรูปเอาไว้ด้วยตอนที่ก่อนจะหายไปแล้วลิ้นชักชั้นเนี้ยคุณผู้ชมฮะเขากำลังสงสัยว่า คนที่เข้ามาเอาทรัพย์สินของเขาเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นคนในนี่คือสมบัติทั้งหมดนะฮะที่หายไปสี่สิบล้านแต่ความแปลกคดีนี้เนี่ยที่เมื่อวานนี้เราไล่เลียงให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยก็คือว่า กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมครับมันเสีย ประเด็นก็คือถ้าคนมันจะโจรกรรมสมบัติสี่สิบล้านถ้ามันรู้ว่ามีวงจรปิดมันต้องตัดวงจรปิดแต่มันไม่ตัดนะครับคำว่ามันไม่ตัดเลยอันนี้น่าแปลกตรงไหนรู้ไหมฮะ วงจรปิดเสีย เพราะเวลาที่โจรมันยกมันต้องเห็นเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะฮะว่าอยู่ตรงไหนมันต้องตัดสายพื้นที่เซิร์ฟเวอร์ พื้นที่นะฮะแล้วมันก็เดินเข้าไปในลิ้นชักตัวนี้แล้วมันไปลิ้นชักชั้นเดียว แล้วมันรู้ว่ามีสมบัติสี่สิบล้านอยู่ในนี้ มันเอาไปแค่ชั้นนี้ชั้นเดียว อย่างอื่นในบ้านมันไม่หาเลยนะฮะคำถามก็คืออันที่หนึ่ง คนที่รู้แบบนี้แสดงว่าเป็นคนใกล้ตัวทางด้านของ นั่นก็คือ ที่ตอนพักอยู่บ้านส่วนตำรวจตั้งปมสงสัยอย่างนี้ครับผู้ชมฮะข้อสงสัยที่โจรยกเค้าอย่างที่ผมบอกอันที่หนึ่งมันไม่แตะกล้องวงจรปิดแสดงว่ามันต้องรู้ตัวบ้านมีกล้องอยู่แล้วอันที่สองมันไม่มีร่องรอยงัดแงะตามห้องต่างๆแสดงว่าเมื่อมันเข้าบ้านได้ปุ๊บมันมุ่งตรงไปที่ลิ้นชัก
นี
ข่าย่บ้านคือถ้าเป็นโจรมันต้องค้นค้นลิ้นชักนู้นลิ้นชักนี้อันนี้เข้าไปแค่ลิ้นชักอย่างเดียว
ทุกคน
และอันที่สามคุณผู้ชมครับของอื่นๆที่นอกเหนือจากในลิ้นชักและมีค่า ก็ไม่เอา คำถามถัดมา คุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้ มันมีภาพลิ้นชักเนี่ยแหละลองเปิดให้ดูหน่อยสิภาพอินเสิร์ตอะที่ทำงานต่างๆให้หน่อยสิ ที่เขาเอารู้เลย แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณวิไลพัฒน์เองเนี่ยเขาจะเข้ามาที่หนึ่ง บุคคลที่พักอาศัยอยู่ในบ้านก็คือ ผู้ต้องหาไม่ คุณผู้ชมครับเมื่อวานเนี้ยทางด้าน พัฒน์เนี่ยเขาพาไปดูห้องอ่ะขึ้นภาพมาหน่อยได้ไหมที่เมื่อกี้นี้เขากำลังชี้พวกลิ้นชักเนี่ย นี่ มันมาที่นี่
ค่ะ
ที่เดียวเลย
ใช่
ด้วยความเคารพอันนี้อย่าเพิ่งไปกล่าวหานะไอ้พวกโซเชียลทั้งหลายก็เริ่มไปคอมเมนต์อะไรให้แบบดุเดือดเกินเหตุนะ เดี๋ยวหลายครั้งคดีจะพลิกมันจะฟ้องกันได้ไม่ใช่อะไรหรอกคือบางคนดูข่าวนี้เอาใหญ่เลยเป็นนักสืบเนี่ยนะฮะแต่ไม่ได้ถามเขาก่อนเลยอ้าวเปิดใจหน่อยเมื่อวานนี้ลูกสาวยังไม่คุยวันนี้ลูกสาวคุยแล้วเมย์ว่ายังไงบ้าง
คือลูกสาวของคุณอัญชลีอายุ เจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะบอกว่ารับรู้ตัวของลูกสาวเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคุณแม่เสียทรัพย์สินไว้ตรงนี้เพราะคุณแม่บอกเอาไว้ว่าเก็บมาจากบ้านแล้วไม่รู้ว่าเท่าไหร่ประเด็นคือคาดว่าช่วงที่คนร้ายเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสงกรานต์คือ เจ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนเพราะว่าตัวเธอไปเที่ยวต่างประเทศและไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน
ส่วนคุณวิไลพัฒน์เนี่ยคุณป้าเนี่ยก็ไป
ใช่
คุณผู้ชมครับอยากให้เมย์เล่าเรื่อง
เพราะว่า เฮ้ยมันก็แปลกนะ แต่ไม่คุ้นเลย มันไม่คุ้นเลย
แล้วยังไงต่อเมย์
คือประเด็นก็คือว่า จริงๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ยคุณอัญชลีสงสัยว่าแล้วไม่คิดว่าน่าจะเป็นพนักงานสปาหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตามผังเนี่ยพนักงานร้านสปาเนี่ยจะอยู่ติดกับบ้านของทางด้านคุณอัญชลีแล้วก็เขาบอกว่าที่ร้านสปาจะมีพนักงานสามคนอยู่ที่นี่ประจำและจะมีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดบ้านใหญ่หนึ่งคนแต่คุณแม่บ้านเนี่ยมาแล้วกลับ จริงๆแล้วเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นคนร้ายก็เป็นเพราะว่ามีการเอาหม้อกุญแจอันเก่าซึ่งเป็นสีทองทิ้งไปพอเอาของไปเสร็จเขาเอาหม้อกุญแจอันใกล้เคียงกับอันเก่าแต่เป็นสีเงินคนละสีเอามาแทนคุณคนนี้ลึกๆไม่ว่าคืออะไร เขายังไม่เปิดเผยค่ะ
แผลขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนภาพทางซ้ายเป็นภาพลิ้นชักกับกุญแจ คุณผู้ชมครับคือคุณป้าเจ้าของเศรษฐีนีคนนี้เล่า เก็บลิ้นชักมาแล้วเนี่ยมันมีลิ้นชักหนึ่ง ลิ้นชัก ลิ้นชักเนี่ยได้ทำเก็บลิ้นชักมาไหมปรากฏว่าคุณป้าดูนะ เออมันก็ต้องล็อกลิ้นชักหนึ่งสองลิ้นชักเลยแล้วลิ้นชักที่หนึ่งต้องไขก่อนไขก่อนแล้ว อยู่ในลิ้นชักหนึ่งถูกไหมฮะแต่เขาไปตรวจสอบเขาพบว่ากุญแจลิ้นชักสองเนี่ยถูกเปลี่ยนแค่นั้นเองเป็นสีเงินนี่ไงฮะ เพราะจริงๆอันเดิมมันต้องเป็นสีทองคุณผู้ชมครับถ้านึกโดยหลักเนี่ยคุณป้าแกก็ฉลาดนะแสดงว่าก่อนคุณจะเอาสมบัติจากลิ้นชักสองลิ้นชักสามคุณต้องเปิดลิ้นชักหนึ่งพอเปิดลิ้นชักหนึ่งกุญแจลิ้นชักสองลิ้นชักสามจะซ่อนอยู่ในลิ้นชักหนึ่งปรากฏว่ามันแงะลิ้นชักหนึ่งแต่มันได้ลิ้นชักสองลิ้นชักสามนี่ใช่ไหมเมย์
ค่ะ
แล้วมันเปลี่ยนกุญแจได้อะ
มันเปลี่ยนกุญแจ
เออ
ไม่ล็อก
แสดงว่ามันก็ต้องเอากุญแจแม่กุญแจจากลิ้นชักหนึ่งมาก่อน แล้ว เป็นสีเงินเออ มันจึงจะบอกตาคุณป้าว่าเฮ้ยไม่ได้งัดนะเว้ย
ค่ะ
กุญแจยังคารูอยู่นะแต่คุณป้าบอกว่าแม่กุญแจเนี่ยจะไขลิ้นชักสองกับสามต้องอยู่ใบหนึ่งปรากฏว่าไอ้กุญแจใบสองใบสามเปลี่ยนแล้ว แล้วมันเหมือนทำทีเป็นแงะให้ลิ้นชักหนึ่ง คุณผู้ชมฮะเอออันนี้เรื่องแปลกแสดงว่ามันเปลี่ยนกุญแจจาก ใช่เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นโจรทั่วไปเนี่ยงัดแล้วก็ จะมา มูลค่าที่หายไปเนี่ยนะฮะจำนวนมากคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นสีทองถือเขาตัดสินใจสีเงินมา ฟังเสียงลูกสาวคุณอัญชลีนะฮะที่เปิดใจกับทางช่องแปดวันนี้
ทุกคนมันไม่มีใครมาเลยอะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
หลุดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ แกเคยเก็บไว้ใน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 ลิ้นชักที่หายไปแต่แกไม่ได้เปิดออกมาดูนานว่า บางทีแกจะโยกย้ายไปที่ธนาคารก็มีเซฟอะค่ะ ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยังยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่มันก็เป็นมูลค่าหลายสิบล้านคุณแม่บอกว่ามันจะออกเป็นสีทอง เราไม่เราจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าเข้าห้องคุณแม่ไม่ได้มาถ้าคุณแม่ไม่ได้กลับมาก็ไม่ได้เข้าไป เราปิดไปเลย แต่ว่าแกจะมานานๆแกจะมาเพราะแกอยู่เชียงใหม่เป็นหลักส่วนมากเราเราบินขึ้นไปหาแกก็จะโทรบอกเราก็จะบอกแม่บ้านให้ไปทำเนี่ยค่ะคือตำรวจก็บอกว่าถ้าเป็นโจรทั่วไปเขาเขาก็ไม่มานั่งเอากุญแจมาเปลี่ยนให้อะไรอย่างเงี้ย งัดแล้วเขาก็ไปเลยอะไรอย่างนี้ มันมันเป็นความ เขา เหมือนคิด
ทุกคนได้ยินเสียงรถตำรวจปะ
คุณผู้ชมตอนนี้อย่างน้อยนี้เลยคือถ้าดูเผินๆเนี่ยยังไงก็ควรจะแต่ว่าอย่างน้อย safe ก็ต้องรู้ว่าแต่คุณป้าเนี่ยคงคิดว่าก็อยู่กับลูกสาวกับลูกเขยสมบัติสี่สิบล้านมันไม่ควรจะหายไปได้อันนี้เขามีเราไปลองก่อนเพราะเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่าพี่ออฟนะครับแต่ก็ต้องลอง มีผังร้านสปาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูสักนิดนึงเพราะอยู่ติดกับบ้านของคุณป้าแล้ววันนี้ทีมข่าวของเราไปร้านสปาเขาว่ายังไงบ้างเมย์
พนักงานร้านเออ เราไปคุยกับคุณออยคุณออยตอนนี้เนี่ยเขาหนึ่งในสามพนักงานร้านสปาคือคุณออยบอกว่าเพิ่งจะย้ายจากสาขาที่เชียงใหม่มาอยู่ที่เนี่ยได้ประมาณแค่สองเดือนแล้วอย่างนี้ค่ะคือร้าน ในอาณาเขตบ้านของร้าน ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ไม่มีอะไรผิดปกตินะไม่มีคนนอกเข้ามาและตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนที่สามารถเข้าออกบ้านใหญ่ได้จริงแต่ไม่เคยไปยุ่งกับทรัพย์สินของเขาเลยแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเขามีทรัพย์สินอะไรบ้าง
แสดงว่าพี่คนนี้เข้ามาบ้านคุณป้า
อาจจะเป็นของ
ในเครือบ้านของเขา
บ้านของเขาหรือเปล่านะคะซึ่งเขาบอกว่า เขาก็รู้แล้วแหละว่าเมื่อเข้าออกที่บ้านหลังใหญ่ได้เขาก็ต้องเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแล้วเขายืนยันกับเจ้านายแล้วก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่าเขาไม่ใช่ขโมยแน่นอนแล้วเขาไม่มีครอบครัวเขาอยู่ตัวคนเดียวมาที่นี่ก็ทำงานคนเดียวค่ะ
แล้วมันเปิดกุญแจทำไมอ่ะถูกไหมหรือจะคิดว่าคุณป้าอุ้ยนานๆกลับมาทีคงไม่เปิดลิ้นชักหรอกแต่ยังไงป้าก็ต้องเปิดสักวันหนึ่งอะถูกไหม นี่ฮะและนี่คือลายนิ้วมือใช่ไหม
ค่ะเขา ลายนิ้วมือไปซึ่งเห็นบอกว่าตอนนี้มีบุคคลต้องสงสัยทั้งหมดสิบเจ็ดคนที่ตำรวจมีการเก็บ ดี เอ็น เอ แล้วก็ตรวจลายนิ้วมือเทียบเคียงด้วย
นี่อันนี้ที่เราโพสต์อัพที่มือก็เพราะว่าคนเราบีบมือเนี่ยกังวลใจนะฮะกังวลใจก็คือเขาเครียดแหละอยู่เป็นเขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยแต่เขาไม่ได้ผิดนะผมต้องย้ำตรงนี้เพราะคนใกล้เคียงต้องเครียดถูกไหมฮะอยู่บ้านคุณป้าสี่สิบล้านหายอย่างเงี้ยคนทั้งหมดเอาซวยเลยว่าฉันก็ต้องโดนสอบไปด้วยเอาฟังเสียงคุณพี่อยู่ข้างบ้านเลยฮะ
งั้นทุกคนคะก็แค่นี้นะคะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะ บ๊ายบาย เลิฟๆนะจ๊ะ